สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเราจะมานำเสนอวิธีการทำขนมปังโกโก้นะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมียังไงคะไปชมกันเลย ซึ่งวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นกับขนมปังโกโก้ สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เกี่ยวกับการทำขนมปังโกโก้ค่ะ
ส่วนผสมทั้งหมดของเรานะครับ หนึ่ง แป้งขนมปัง ห้าร้อยสี่สิบ กรัมครับ สอง แป้งวัวแดงครับ หกสิบ กรัมครับ ยีสต์ สิบ กรัมครับ นมผง สามสิบ กรัมครับ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมครับ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองครับ นมสด สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ วิปครีม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ เกลือ เก้า กรัม แล้วก็ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัม วัสดุอุปกรณ์และส่วนผสมนะครับ หนึ่ง ตู้อบไฟฟ้าหรือเตาไฟฟ้าครับ สอง ช้อนตวงครับผม สาม ชามผสมครับ สี่ ที่คลึงแป้งครับ ห้า ตะกร้อมือครับ หก ตะแกรงร่อนแป้งครับ เจ็ด กระดาษไขครับ แปด พิมพ์ครับผม ขนาดต่างๆ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นการร่อนแป้งให้เนื้อละเอียดเพื่อผสมคนเข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นการนำแป้งเค้กมาร่อนแล้วผสมลงไปอีกเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นการนำน้ำตาลและยีสต์ผสมลงในน้ำนมที่อุ่นนะคะ แล้วรอสักพักเพื่อให้ยีสต์เกิดขึ้นเป็นฟองค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นการผสมไข่กับวิปครีมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการผสมเกลือลงกับแป้งค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการเทแป้งที่ผสมกับส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องนวดนะคะ เมื่อนวดแป้งเสร็จแล้วประมาณ สี่สิบห้า นาที นำแป้งขึ้นมาทำเป็นก้อน ก้อนละประมาณ ห้าสิบ กรัม หลังจากนั้นพักแป้งทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาทีเช่นเดิม หลังจากที่พักขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำขนมปังเข้ามาอบเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ และนี่ก็คือภาพของขนมปังที่เรากำลังรออบอยู่นะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ เรานำขนมปังออกมา รอให้หายร้อนแล้วก็พร้อมทานเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะคือปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่า anaerobic respiration คือการหายใจโดยปราศจากออกซิเจนค่ะ และนี่ก็คือสมการค่ะ ซึ่งปฏิกิริยาเคมีนี้นะคะ จะทำให้เกิดผลพลอยได้ สาม ประการคือ
หนึ่ง ทำให้ขนมปังฟูขึ้นนะครับ ส่วนผสมหลักในการทำแป้งนะครับ คือน้ำ แป้ง แล้วก็ยีสต์นะครับ ทันทีที่นำส่วนผสมดังกล่าวมาผสมให้เข้ากันนะครับ เอนไซม์ที่อยู่ในยีสต์จะย่อยเป็น แป้งซึ่งเป็นสารโมเลกุลใหญ่ทำให้เล็กลงกลายเป็นน้ำตาลครับ จากนั้นยีสต์ในน้ำตาลจะทำการย่อยแป้งและปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแอลกอฮอล์ออกสู่แป้งครับผม จนทำให้เกิดรูพรุนที่ขนมปังครับ
สองนะคะทำให้ขนมปังแน่นขึ้น เมื่อทำการผสมแป้งและน้ำเข้าด้วยกัน โปรตีนทั้งสองชนิดที่อยู่ในแป้งก็คือกลูเตนิน และกลูลาดินนะคะ จะรวมตัวกันกับน้ำอ่าและมันทำให้ก้อนเป็นก้อนคล้ายหมากฝรั่งมีความยืดหยุ่นสูง เรียกว่ากลูเตน ในการทำขนมปังต้องมีกลูเตนปริมาณมาก เนื่องจากกลูเตนจะช่วยความเพิ่มเพิ่มความแข็งแรงให้กับแป้ง และทำให้ขนมปังแน่นขึ้น นอกจากนั้นยังช่วยเก็บเก็บแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในแป้ง เพื่อที่จะทำให้แป้งมีรูพรุนเยอะมากขึ้นค่ะ
การทำให้เกิดรสชาติของขนมปังนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของการหมักนะครับ ยีสต์จะปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยแป้ง ให้ได้เป็นการเป็นสารโมเลกุลเล็กลงนะครับ ซึ่งก็คือน้ำตาลยีสต์ จะทำน้ำตาลเหล่านี้ให้ให้เจริญเติบโตให้พองขึ้นนะครับ แก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์และแอลกอฮอล์จะถูกปล่อยออกมาครับ นอกจากนี้จะมีการ สร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลพลอยได้อื่นๆ เช่นการได้รสชาติของขนมปังครับ แล้วก็กรดอินทรีย์และกรดอะมิโนครับ หวังว่าการทำขนมปังในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการทดลองการทำปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนะครับ หากผิดคาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ